สามคำเปลี่ยนชีวิต สามคำที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ คำแรก คำชื่นชม คุณให้เวลาในหนึ่งวันกับการชื่นชมใครบ้าง รวมถึงตัวคุณเองด้วย คำชื่นชมสร้างพลังอย่างไม่น่าเชื่อ พาใจคนรับฟูและมีแรงไปได้ทั้งวัน เสียงของคำชื่นชมนั้นจะดังก้องในใจของเขาและเธอไม่หยุด มันคือพลังที่ง่ายที่สุดที่จะให้กับตัวคุณเองและทุกคนรอบข้าง คำที่สอง คำขอบคุณ มันไม่ใช่เพียงการขอบคุณแบบอัตโนมัติ มันคือคำขอบคุณอย่างจริงใจและชัดเจนในสิ่งที่คุณได้รับจากการให้ของใครบางคน มันคือน้ำหล่อเลี้ยงใจของหลายคนให้เขายังสนับสนุนและดูแลคุณอยู่ ไม่ใช่เพียงใจของเขาเหล่านั้น มันรวมถึงใจของคุณเองด้วยที่คุณต้องขอบคุณ ขอบคุณตัวเองในทุกๆความพยายาม ขอบคุณตัวเองในทุกๆความมุ่งมั่น มันคือถ้อยคำอันทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ คำที่สาม คำให้อภัย ในชีวิตนี้ทุกคนล้วนเคยทำผิด มันไม่จำเป็นที่เราต้องฟาดฟันกันด้วยอารมณ์ การเอ่ยคำให้อภัยคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถเลือกมอบให้เขาหรือเธอผู้ทำผิด มันไม่ได้หมายถึงการไม่แก้ไขสิ่งที่ผิด แต่มันหมายถึงการให้กำลังใจกับผู้ทำผิด ให้เขาเห็นว่าคุณให้โอกาสเขา และคุณก็ให้โอกาสตัวของคุณเองด้วย ที่จะเปิดใจสนับสนุนเขา ไม่มีการปลดปล่อยความเจ็บปวดใด จะดีที่สุดเท่ากับการให้อภัย จงมอบคำให้อภัยนี้กับตัวคุณเองและทุกคนรอบตัว ทุกคนสมควรได้รับถ้อยคำเหล่านี้จริงๆ